Oh
Oh God, what do we do?
What do we do? I don't even know. What the fuck, man? อึดขยับได้ไหม ขยับได้แต่เมาส์ Oh god, shit, this is not good.
เชดโด
ฮะ
เฮ้ยมีระดับนั่นด้วย ระดับออกซิเจน
กดสเปซรัวๆเฮ้ย เพลงมาแล้ววะ เพลงมาแล้ววะเร็ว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 นี่มัน Tomb Raider หรือเปล่าเนี่ย
พอๆกันแล้ววะ ผมว่านะ
ลมหายใจ เธอคือ โอ้โห แม่เจ้า
ซ้าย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  เหลือครึ่งหลอดแล้ว
นอกจากกูจะห่วงเรื่องออกซิเจนแล้วกูยังต้องห่วงเรื่องปลาอีกป่ะเนี่ย No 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 อ๋ออ๋อปะการังกูนึกว่าฟันปลา Thank you
หายใจหายใจ
ยังไงวะ
กดสเปซมาหายใจ
หัวลมฉันจะหมดแล้วไหนวะ
ขึ้นมาถอยหลังมาถอยหลังมาถอยหลังถอยหลังมาถอยหลังมาต้องผมเนี่ย
ไม่รอดแล้ววะ
มันมีรูให้หายใจอยู่
ไม่มีคนพูดอะไรพูดไม่ออก
พูดได้
กูเป็นแค่เอ้า
นี่ไง
โหรูนี้เหรอเนี่ย
เห็นไหม น้อยหนึ่ง โนใหม่จุ๋ม
ต่อยก็ไม่ได้ ทำอะไรก็ไม่ได้
มีของให้เก็บด้วยเว้ยอ๋อ
มี skill point อีกต่างหากอ๋อ That is not good.
อืดชึบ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 รอฉันด้วย
ที่ไหนแล้ว
มีรูอีกเหรอ
ไม่รู้อ่ะอ๋อนี่ไง
อือหือ มึงเห็นได้ไงเนี่ย
ขึ้นมาขึ้นมา
อ้าวไม่ใช่เว้ย
Not my lucky day.
<laughs> มึงไม่ใช่วันที่ดีสำหรับมึงอยู่แล้ว
อุ้ย
No!
Helena! No!
อ้าว
โดนแดกแล้วโดนฆ่าไปแดกแล้ว
No จริงๆแล้วปลาเป็นเพื่อนเราหรือเปล่า ไม่ใช่ละ <laughs> Survive the Attack เนี่ย
อ้าวไอ้เหี้ย โอ้ยโอ้ยโดนกัดโดนกัดโดนกัดโอ้ยโอ้ยโดนงาบโอ้ย
เฮลีนา Space R
โอ้โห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 
เอาไงครับเอาไงครับ โอ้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 โตโตเออจู
แทงจมูกแม่มเลยอื้อ
ปรากฏแทงโดนขาตัวเองนี่เฮียเลย
อีลิ้นมันแย่
Space Bar Power ทำอะไรวะ
ไม่รู้เฟ้ย
<laughs>
ผมก็เห็นคุณเล่นอยู่นะ
อ๋อเลื้อยมาละเลื้อยมาละเอาไงครับ เอาไงครับ เอ ดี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 สกิกเอ้ย พลังพระเอกเว้ย
กูว่าเป็นกูกูหมดลมตั้งแต่โดนงับแล้ว
เอออ๋อ
ลีออนลีออนอยู่ไหนลีออน
Dude Dude help me
Careful! That thing's still around here!
I know
Okay, I'll find a place to climb up.
เร็ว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  Dude swim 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 not good มีประตูอ่ะ
Helena, can you do something about these bars?
อยู่ตรงไหนวะ
I can try. Hold on.
I'm afraid of fishes. Come on. อูจอปือ
เออ ปล่อยเสียบแม่งโชะ
ไอเฮียเฮีย checkpoint แล้ว checkpoint แล้ว no no
Leon, get out of there! It's coming!
I นี่ อือ spacebar กูได้พังก็วันนี้แหละ
โอ้โอ้
ไม่
เลอ
แหละ
น
<laughs> เฮ้ยกูกดรัวขนาดนี้ยังไม่พ้นเลยอะ
<laughs>
Leon, get out of there! It's coming!
Spacebar power เอ้า
ผมช่วยยิงได้ว่ะ
thank you thank you
แล้วก็ตายกันไปรอบนึง
ผมว่าสามรอบอะขั้นต่ำ
ไหนวะปลาเหี้ยปลาปลาเหี้ยปลาเหี้ยปลาปลาปลาเหี้ยเหี้ยปลา
โอ้ thank god เฮ้ยซอมบี้
Leon, it's coming!
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ thank god
มึงจะทำสะพานทำไมให้มันโคตรเคี้ยววะไอ้ ทุเรศเอ้ย
ขึ้น เออ กูไม่ไปไหว้สวนสยามอีกแน่นอนอะ
อยู่โอเค
Yeah I think so
เก็บของก่อน
สติกูจะไม่เหลือเลย
ยิงปลาสนุกจัง
โถ ดู
เออขึ้นไปดูนี่มีอะไรเก็บมาผมวิ่งอย่างเดียวเลยเออมีไอ้นี่ด้วยเอ็มเบมเออวิ่งไปเก็บก่อนตรงนี้ตรงนี้ขึ้นมา
ไหนวะ เดี๋ยวปรากฏปลางาบกูกลางทางนี่เฮียเลยนะ
ก็ดีเหมือนกัน
ไม่ กลัวปลาแล้ว สวนสยามไม่มีปลากูก็ไม่ลงน้ำอยู่ดีอ่ะ
ตรงนี้มีอะไรป่าวะ ไม่มีมั้ง ตรงนี้
กระสุน กูก็ว่าทำไมกูปั๊ม spacebar ซะเต็มที่แต่กูยังไม่รอด
นี่ตรงนี้
ไหนวะ อ้อ ใครมาเก็บไว้ตรงนี้เนี่ย Are we done here?
อืม
Okay, let's go.
เออเออจะลงน้ำอีก
ไม่ อย่านะ ซอมบี้ ซอมบี้ ซอมบี้
เฮ้ย Fuck this thing
โอ้ยมัน ตรงไหนวะอืด เออ คือคุณต้องเดินมาเรื่อยๆเลยใช่ป่ะ
ใช่
Come on
ปลาปลามาปลามาแล้ว
ไม่ไม่กูอีก อ้าวไอ้เหี้ย
ตรงลิ้นสีส้มๆมันอะ
มี slow-mo ให้กูด้วย น่ารักจริงๆเลย มีถังแก๊สด้วยเมื่อกี้
ปลามึงแดกที่อะไรวะมั่งเนี่ย
ฮะ
เฮ้ยปลามีมือด้วย
มันเป็นเคโบ
Get ready! Here it comes!
มันเป็นเคโบ no กูจะ ready หาอะไรเนี่ย Space R
Aim for the dynamite!
อ้าว ตกใจ เฮ้ย ตายแล้วเหรอ
ไม่รู้เว้ย
Yes man กลัวปลาแล้ว
วันนี้แดกปลาทอดกันเถอะ
ไม่ ไม่ กูเคยเจอแต่ปลาลิ้นหมา อันนี้ปลาลิ้น บี โอ ดับเบิลยู ลงน้ำอีกแล้ว นี่มันไททานิกนี่หว่า
เฮ้ย
เอาเราออกมาข้างนอกแล้วเหรอ
คงงั้นละมั้ง
He's sterilizing the area.
And destroying the evidence.
How could he?
Thank God you're still alive.
Where's Simmons?
กูตายไปหลายรอบแล้ว
After speaking with you, he left. In a hurry.
Shit.
Where did he go?
As he was leaving, he was talking to someone on the phone. He didn't sound too happy.
Any way we can find out where he went?
Don't worry. I've got a tail on him. He's on his way to the airport right now, where his private jet is preparing to leave for China.
มันลิงก์ต่อกันนี่หว่า
จีน
China.
Yes. Take a look at these.
What happened?
Another bioterrorism attack. The B S A A confirmed it was the same one used in Eastern Europe six months ago called the C virus.
C virus.
We saw cocoons just like that here.
We need to stop Simmons and take him into custody right away.
We have no evidence. And right now, you two are on the top of their list of suspects.
No.
<laughs>
อืม
จงภูมิใจ
Listen, Hunnigan. I need you to fake our deaths. Can you do that?
What?
Of course. But they'll figure it out eventually. What are you going to do?
เอ้ย go to China
We're going to China.
<laughs> จริงด้วย
S เหรอ
เอสเว้ย <laughs>
อะไรวะ
ยิ้ว
อะไรวะ อะไรวะ โอเคครับ เมื่อกี้ cutscene ก็เรากำลังจะไปจีนกันนะครับ
อืม
โอเค accuracy A rank def A rank def B rank อ๋อ กูตายเยอะกว่า แล้วมึงก็ได้ medal เยอะกว่าด้วย
ฮะได้เมดอลเยอะกว่า
ไม่ดูดู list ดูดิ
ไหนวะ
เนี่ย use a weapon lock into a zombie to kill it อะไรเงี้ย คุณได้แต่เราไม่ได้
อ๋อ อืมโอ้ผมได้เยอะจริงๆได้ head <laughs> ได้
เชอะ
headshot อะไรนะ kill enemy in with jump อะไรเนี่ยผมได้เยอะแยะเลยอ๋อต้องมีส่วนที่ผมไม่ได้ด้วยเช่นกัน
คือคุณได้เหรียญคิวแต่ผมได้เหรียญช่วยเหลือ แต่ผมได้เหรียญเล็กกว่า แม่ง
<laughs>
ไม่ยุติธรรม โอเค
ใช่ไหมได้
อ่ะ Like Favourite Share ถ้าชอบแล้วก็ Subscribe เพื่อติดตามต่อนะครับ ไว้พบกันใหม่กับผม fenrirwolfen และ
Kiyochii ครับผม
กับ Resident Evil หก เราจะไปจีนกันนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน
ไป
ฮะ
ฮะ
ฮะ อะไรคุณจะไปไหน
มา ไปเซี่ยงไฮ้กัน
แย่แย่ <laughs> วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ